สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วสำหรับสาวก Honda Jazz วันก่อนเรารีวิว Jazz GE ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Jazz GD ไปแล้ว วันนี้ Jazz GK นะครับ เป็น Jazz Gen 3 ที่ขายบ้านเรา คันนี้นะครับเป็น Jazz GK ปี 2014 นะครับ อายุของเขาก็คือปี 2014 ขายจนปี 2019 2020 ก่อนที่จะเลิกขายไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย Jazz GK เนี่ยมันจะมีรุ่นย่อยต่างๆนะ อย่างรุ่นนี้นะครับเป็น Jazz GK โฉมเปิดตัวเลยก็คือปี 2014 รุ่นย่อยเป็น SV ตัวท็อปสุดนะครับ มีท็อปกว่านี้ด้วยเป็น SV Plus ต่างกับ SV แค่มี Airbag 6 ใบ ตัวนี้เป็น SV เฉยๆ ก็คือท็อปแล้ว มีครบทุกอย่างกุญแจรีโมท smart key นะครับ มาดูรีโมทกัน ชิง รีโมท Honda นะครับ เป็น push start นะ เป็นระบบสอดมือนะครับ เปิดรถแล้วก็กดปุ่มในการล็อกรถนะครับ ไม่ห่วงเลย เป็นระบบคล้ายๆกับรุ่นพี่ เรามาเดินดูรอบรถกัน สีนี่ค่อนข้างเดิมนะ ค่อนข้างเต็มนะครับผม SV เนี่ย ล้อแม็กเนี่ยติดมากับรถจะเป็นขอบ 16 นะครับ จะไม่เหมือนใครจะเป็น สีเทาปัดเงานะครับ ยางจะเป็น 185 55 16 นะครับ นี่เป็นยางของเขาอันนี้ยางติดรถตัวนี้เป็น Bridgestone นะครับ ที่ใส่มาล่าสุดปี 2021 เรามาดู อีกตัวหนึ่งที่สังเกตนะครับ โลโก้ Honda ที่กระจกนะครับ โลโก้ Honda ที่กระจก นี่นะครับ โลโก้ Honda นะครับเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่ากระจกคันนี้เป็นกระจกเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยน หมายความว่ารถไม่เคยโดนเปลี่ยนกระจกมา ไม่ว่าจะด้วยหินกระเด็นหรือว่าโดนอะไรมานะครับ ใจกระจกเดิมแน่นอน โลโก้ Honda นะครับ นี่นะครับ ตามมานะครับ ตามมา นี่นะครับ Jazz เนี่ยกระจกเขามีทั้งหมด 10 ชิ้น เวลาไปติดฟิล์มเนี่ย บอกเลยว่าเห็นรถคันเล็กๆอย่างนี้นะ ค่าติดฟิล์มแพงกว่ารถคันใหญ่ๆ อย่าง Mu X หรือ Pajero อีกนะครับกระจกเขาเยอะนะครับ มีโอเปร่าหน้าโอเปร่าหลัง กระจกหน้ากระจกหลัง แล้วก็กระจกประตู 4 บาน นะครับ การเข้ารถนะครับนี่ กดล็อกรถ นะครับ แล้วก็เปิดรถนะครับ เพียงแค่สอดมือ นี่ อันนี้คือวิธีของตัวท็อป กุญแจ smart key จะมีตั้งแต่รุ่น V Plus ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นภายในนะครับผมเรามาดูกัน SV ได้อะไรบ้างนะครับ SV ปุ่ม Econ นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปิด VSA นะครับ หรือปุ่ม Traction Control นะครับ นี่นะครับ เฉพาะ SV จะมี Cruise Control ที่พวงมาลัย นะครับ วิธีใช้เปิดนะครับ แล้วก็อันนี้เซตความเร็วแล้วก็บวกลบนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เปลี่ยนซอสนะครับ และ Paddle Shift เนี่ยมีเฉพาะ SV นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นย่อยต่อจาก SV จะเป็น RS RS นี่จะเป็นปี 2016-17 แล้วที่จะมี RS มาทีหลัง นะครับเนี่ยจะมี Paddle Shift ด้วย แต่ถ้ารุ่น V Plus เนี่ยไม่มีนะครับ แอร์จะเป็น Touch นะครับ แล้วจะเป็นจอนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกัน ดูแอร์นะครับ นี่ บูตวิทยุขึ้นมาโลโก้ Honda นะครับผม นี่ครับ แล้วเกียร์อัตโนมัตินะครับตำแหน่งของเกียร์จะเป็น PRND S นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้จะเป็น PRND SL นะครับ มันถ้าเกิดดึงเกียร์ S เนี่ย มันจะเล่น Paddle Shift เป็นเกียร์ manual ได้เลย นะครับวิทยุนะครับเป็น 7 นิ้ว นะครับต่อบลูทูธได้ นี่ Jazz SV นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือกระจกพับไฟฟ้า นี่นะ ถ้ารุ่นย่อยอื่นจะไม่พับไฟฟ้านะครับ ต้องเป็น SV นะถึงจะได้พับไฟฟ้า ตัวอื่นจะเป็นปรับ ตัวกระจกไฟฟ้าอย่างเดียว นะครับ กล้องถอยนี่เลยทีเด็ด รถเล็กนะครับ แต่กล้องถอยเลี้ยวได้นะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยวตามพวงมาลัย ไม่ธรรมดานะ ดูพวงมาลัย3ก้านนะครับ เรือนไมล์นะครับ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ เข็มไมล์ นะครับ วัดรอบนะครับ บอกตำแหน่งเกียร์อัตโนมัตินะครับนี่ P R N D S เนี่ยแล้วถ้าเราตบ paddle shift มันจะเป็น 1 2 อันนี้เรารถเราหยุดนิ่งอยู่มันจะได้แค่ S1 นะครับ ตรงกลางจะเป็น ความเร็วนะครับผม ครับ แล้วก็ขวาสุดนะครับจะเป็นหน้าจอทริปนะครับ จะบอกเกจน้ำมันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เลขไมล์นะครับ trip A trip B นะครับ แล้วก็อัตราเฉลี่ยนะครับ แล้วเรือนไมล์ตัวนี้เห็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ถ้าเราขับประหยัดอ่ะ ถ้าเราขับรถวิ่งอยู่มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่เราเติมคันเร่งปุ๊บมันจะกลายเป็นสีฟ้า นะครับนี่ปุ่มถ้าเกิดเปิด Econ Mode จะมีโหมดพวกนี้ขึ้นนะครับ ที่พวงมาลัยจะมีสวิตช์ตรงนี้อีก เอาไว้รับโทรศัพท์ นะครับ มันจะดึงเข้าหาตัว นี่เอาไว้รับโทรศัพท์ ครับแอร์แบ็กจะเป็น2ใบนะครับผม แอร์แบ็กคันนี้จะมี2ใบคู่หน้านะครับ แล้วก็รูแอร์นะครับ ก็ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะครับ Jazz เป็นรถที่ช่องวางแก้วน้ำเยอะนะ มีตรงประตู นะครับ ประตูเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำครบ4บานนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก2นะครับ ที่คนขับเนี่ยจะมีที่เปิดที่ดึงตรงนี้วางแก้วน้ำได้อีก วางได้อีกหนึ่งใบนะครับ เนี่ยรถคันเล็กนิดเดียวที่วางแก้วน้ำ9จุด เอาสินะครับ จริงๆ ถ้าเป็นรุ่น GE จะมี 10 จุด จะมีฝั่งคนนั่งทางซ้ายด้วย จุดเชื่อมต่อนะครับ มี HDMI USB นะครับ แล้วก็ power outlet แล้วก็ในลิ้นชัก อันนี้นะครับ เฉพาะรุ่นย่อย SV ขึ้นไปเนี่ย จะมีตรงเนี้ยเป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็เป็นเท้าแขนได้ แต่ผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นต่ำกว่านี้หรือ V หรือ V Plus หรือตัว S เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มี ตรงนี้มันจะเป็นหลุมที่วางแก้ว เฉยๆ จะไม่มีที่วางที่ไว้ของนะครับ นี่ดูมี USB อีกรูนึง เอาไว้ชาร์จแบตเนี่ยเบรกมือนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งเนี่ยHonda Jazz เนี่ย ตัวนี้จะเรียกว่า Ultra Seat นะครับ เบาะ Ultra Seat จะเป็นเบาะอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ใหญ่ อย่างเงี้ยผมเป็นคนตัวใหญ่ ผมจะชอบ Honda ตรงนี้แหละ ที่เท้าที่วางขาเนี่ย มันจะ support ขาถึงนี่เลย ถึงหัวเข่าเลยนะครับ นี่ครับ นั่งสบาย อันนี้ผมปรับเบาะเป็นท่านั่งของผมแล้วนะ แล้วไปดูพื้นที่ด้านหลังกันนะครับโอ้ย นี่รถเล็กจริงเหรอเนี่ย เบาะหลังใหญ่มาก ในส่วนของเบาะหลังนะครับ กว้างมาก ดูอันนี้เบาะหน้าเนี่ย ผมปรับเอาไว้เป็นท่านั่งของผมนะ แล้วดูข้างหลังพื้นที่ขาผมเหลือ2กับปั้นต่อกันตรงนี้เลย แล้วก็เอาขาสอดใต้เบาะหน้าได้อีก ส่วนตรงเนี้ยที่พนักพิงนะครับ มันจะติดหลังตรงหัวหมอนน่ะ หัวหมอนเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว L นะครับ เราต้องยกมันขึ้นมานิดนึง ในตำแหน่งนี้จะนั่งพอดีนะครับผม Jazz เนี่ยเป็นเสน่ห์มาตั้งแต่รุ่นแรกรุ่น2ยันรุ่นนี้สืบทอด DNA มาก็คือเนี่ยเรื่องของความอเนกประสงค์และความนั่งเดินทางได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพับเบาะหลังให้ดู เบาะหลังเนี่ย พับได้2แบบนะครับ เป็น 60-40 พับอย่างนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารเอาไว้ขนของนะครับ และนี่นะครับ เขาไม่ลืม ยกและกระดกล็อกไว้นะครับ นี่เอาไว้ใส่ของตรงนี้ อาจจะเป็นต้นไม้หรือเป็นของที่มันค่อนข้างสูงนะ เคยเห็นเขาขนมอเตอร์ไซค์กันกลับต่างจังหวัดนะ Jazz อะทำไปเล่นไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับไปในส่วนของท้ายรถ Jazz นะครับ เหมือนเดิมพับเบาะนะครับ ไปที่เขื่อนได้สบายนะครับ นี่นอนสบาย ถ้าเกิดไปสายแคมป์นะ ผมเคยเห็นเขาจะเลื่อนเบาะหน้าไปข้างหน้าอีกตรงนี้จะกว้างมากนะครับ เนี่ยใส่ของได้เยอะ ดูผมนอนได้อะชิงนะครับ นี่เราพับเบาะราบนะ เพื่อเพิ่มฟังก์ชัน เดี๋ยวเราเอาเบาะขึ้น นี่นะครับ เบาะมันจะเอนได้2 step ด้วยนะ มันจะเอนได้อีกกึกนึงอ่ะ เล็กๆ นี่ครับ นะ มันจะเอนได้กึกนึง ครับเอาไว้เดินทาง นะครับไหนๆก็เปิดท้ายรถมาแล้ว นะครับ เรามาดูนี่กัน โลโก้ Jazz นะครับผมไล่มานะครับ i-vtec นะครับ และนี่ E85 รถคันนี้เติมน้ำมัน E85 ได้จากโรงงานนะครับ แต่ปัจจุบันหาปั๊มเติม E85 ยากมาก นะครับ แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเติมได้ทุกแก๊สโซฮอล์เลย เพราะว่าเขารองรับได้สูงสุด E85 นะครับ เรามาดูสปอยเลอร์ อันนี้เป็นทรงของ Jazz เลยนะ ก็คือใหญ่มาก พร้อมเสาอากาศครีบฉลาม เดี๋ยวเรามาดูในท้ายรถกัน ชิง ในท้ายรถนะครับ เรามาดูพวกนี้กัน นะครับสำหรับคนที่หารถมือสองนะที่เป็น Jazz นี่นะครับน็อต อยากให้เห็นว่ามันยังไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับฝาท้ายนะครับ เดิมๆไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ พวกเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับผมนี่ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของท้ายรถ อันนี้เป็นถาดท้ายนะครับไม่เป็นไรท้ายรถ Jazz เรามาดูกัน รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะก็คือมีโฟมตรงนี้ให้ด้วย ถ้าตัว GD กับตัว GE ที่เราเคยรีวิวกันไปไม่มีนะ นี่ครับ อย่างอะไร เป็นแบบ กระทะนะครับ แล้วก็ดูซับพวกนี้นะครับผมนี่ ดูพวกการเก็บของซิลิโคนของจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ การยาเนี้ยก็คือเนี่ยของเดิมจริงๆนะครับรถคันนี้ไม่เคยโดนท้ายมานะ เดี๋ยวผมเก็บ ชุดอุปกรณ์เครื่องมือก่อนเขามีแม่แรงกับเครื่องมือถอดล้อมานะครับผม กันชนหลัง Honda Jazz นะ ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย GK แล้วเป็น SV เนี่ยไอเห็นไอ้ตรงนี้ไหมครับ มันจะปูดออกมาเป็นรูปทรงคล้ายๆสเกิร์ตอ่ะ อันนี้เป็นเฉพาะ SV กับ RS นะที่จะได้ ถ้าเกิดเป็นรุ่นตัว S ตัว V เนี่ย มันจะห่อ มันจะงอเก็บลงไปเลยอ่ะ มันจะโค้งเก็บลงไปเลย นะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็น part กันชน เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เบรกเสียดายมาก ปกติ Jazz GD จะเป็นหน้าดิสหลัง drum นะครับ GE จะได้ดิสเบรก4ล้อ แต่พอมา GK หน้าดิสหลัง drum ครับ แปว อันนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ แต่ถามว่าเบรกอยู่ไหมเบรกอยู่เบรกดีเลยแหละ ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่เราเสียดายว่าถ้าได้ดิสเบรก4ล้อมันจะเท่กว่านี้ นะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กัน อะไรอยู่ใต้ฝากระโปรงครับ ไปไหนแล้วล่ะ แท้แดนี่คือเครื่องยนต์ L15 ที่เราคุ้นเคยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ L15 เนี่ยใช้ไปตั้งแต่ Jazz ตัวแรกเลย Jazz GD GE GK แต่ Jazz GK เนี่ยจะปรับ รหัสใหม่ก็คือเป็น L15Z นะครับ ตัวนี้มันจะรองรับ E85 แล้วก็มี Eco Mode นะครับ เหมือนปรับจูนเรื่องความประหยัดเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยบล็อกเครื่องตรงนี้เกียร์จะเป็น CVT นะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับกรองอากาศ นะครับ แบตเตอรี่ เรามาดูฝากระโปรงสำหรับรถเดิมๆกันดีกว่า ถ้ารถไม่เคยถอดฝากระโปรงเลยเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สติกเกอร์ plate นะครับ อยู่ครบ บาร์โค้ดนะครับ จะเป็นเลขตรงกับเลขตัวถังรถเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับน็อตไม่ขยับ อยากให้ดูไม่รู้เงาไหม แต่ว่าน็อตมันไม่ขยับ นะครับผม นี่นะครับน็อตแก้มนะครับ ไม่เคยถอด นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ น็อตแก้มไม่เคยถอด นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ 1 2สำหรับนะครับ Honda Jazz นะครับ GK 1.5 SV ตัวท็อปนะครับ ปี 2014 นะครับ คันนี้ด้วยความเป็นปี 2014 ปลายปีอ่ะเขาก็เลยจดทะเบียนปี 2015 ต้นปีนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์ 185,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วบวกกับอายุของรถประมาณเนี้ยเกือบ 10 ปีเนี่ย ก็คือถือว่ารถใช้น้อยมาก แล้วเจ้าของเข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ประวัติดีมาก มีประกันชั้นหนึ่งด้วย นะครับ ก็ถ้าสนใจทักมาได้นะครับ Phalathikarn Team แล้วบอกว่า เห็นมาจากช่อง Phalathikarn Team เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับ ขอบคุณครับ